สบายดีพี่น้อง อันนี้น้ำยานางเด้อพี่น้องเด้อ น้ำยานาง ข้อยสิลวกหมี่ใส่น้ำยานาง เป็นสมุนไพรพี่น้อง เย็นท้องเย็นไส้ได้กินแล้วก็ได้ เอาหมี่ลงไปเลย ลวกหมี่สมุนไพรเพิ่นเว้าพี่น้อง ลวกใส่น้ำยานางจ้า ดีต่อสุขภาพ น้ำยานางนั่นค่ะ คันกินได้พี่น้องก็กินทุกมื้อทุกมื้อหามายีกัน สองสามใบกินเนาะ ดีต่อสุขภาพเย็นท้องเย็นไส้ อายุวัฒนะอีเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำยานาง เป็นยาดีวิเศษอันหนึ่งอีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ข้อยมาลวกใส่หมี่พี่น้อง ลวกหมี่ เอาน้ำยานางเป็นน้ำสดพี่น้อง นี่พี่น้องคักบ่ ปรุงเลยพี่น้องเอ้ย มักเล่นลงไปใส่เลย จวดลงไปมักเล่น เครื่องหอมลงไปเลย บ่ลำทำเพลงเลยพี่น้องเอ้ย เอาก็ลงไปเลยก็แล้วเลย พี่น้องเอ๋ย นี่ หน้าตาออกมาแบบนี้พี่น้องเอ้ย นี่ ปรุงตามใจชอบเนาะ มักแบบใดก็ปรุงเอาพี่น้อง งานพี่น้อง ลวกหมี่ข่อยหน้าตาออกมาแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ย แล้วเรียบร้อยพร้อมมัมพี่น้องถอกใส่ถ้วยเลย ว้าว น้ำน้อยๆนิดๆพี่น้อง มาพี่น้องมามากินลวกหมี่น้ำข่อย ลวกหมี่ใส่สมุนไพรพี่น้องเอ้ย น้ำยานาง ว้าว สุดยอดเลย ปรุงตามใจชอบพี่น้องเอ้ย มักแบบใดน้ำปูน้ำปลาแม่นหยังเอาใส่เลย มักเค็มก็ใส่เค็ม มักนัวก็ใส่นัวพี่น้อง ชูรสแม่นหยังก็แล้วแต่ ปรุงตามใจชอบพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ ลวกหมี่สมุนไพรพี่น้อง แซ่บๆนำข่อยเด้อ เคี้ยวอุ่มสุ่มเลยพี่น้อง สุดยอดแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บ ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วพี่น้อง แซ่บหลายแซ่บหลายติดใจก็เลยเฮ็ดอีกพี่น้องเอ้ย ลวกหมี่สมุนไพรข่อย เคี้ยวอุ่มสุ่มเลยพี่น้อง มามาขอบใจเด้อพี่น้องเด้อที่รับชมขอบใจหลายๆเด้อ โชคดีร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ ไปอย่าคามาอย่าของ ปัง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  บ๊ายบายบ๊ายบาย Thank you you thank you you I love you.